เฉลยข้อสอบวิชาสามัญชีววิทยาปี 65 นะครับ มาดูข้อแรกครับ ข้อแรกเป็นเรื่องพืชครับ ถามว่าข้อใดถูกต้องในพืชที่มีการเติบโตแบบทุติยภูมิ โอเคครับ มาดูนะ ช้อยแรกบอกว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวขนาดใหญ่สามารถพบวงปีได้ วงปีเป็นโครงสร้างหนึ่งนะครับ ลักษณะอย่างหนึ่งนะ ที่สามารถพบได้ครับ จากการเติบโตแบบทุติยภูมิ การเติบโตแบบทุติยภูมิเนี่ยครับ มันคือการเจริญขึ้นออกด้านข้างของพืชนะครับทำให้พืชเนี่ยมีลักษณะที่ลำต้นครับมีความอวบมีความกว้างมากขึ้นครับ อันนี้นะครับเป็นผลจากการเจริญเติบโตแบบทุติยภูมินะ ถ้าเป็นแบบปฐมภูมิเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ทำให้พืชมีความสูงมากขึ้นครับ พืชเนี่ยยืดตัวสูงขึ้นนะ ถ้าเกิดเป็นการเจริญเติบโตตามแนวดิ่งเนี่ยครับทำให้พืชเนี่ยมีความสูงมากขึ้น จะเรียกว่าการเจริญเติบโตปฐมภูมิ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเจริญเติบโตออกด้านข้างครับทำให้ลำต้นเนี่ยมีลักษณะที่กว้างขึ้นลำต้นดูอวบขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการเจริญเติบโตแบบทุติยภูมิครับ แบ่งอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสูงขึ้นเจริญเติบโตตามแนวดิ่งเนี่ยเป็นการเจริญเติบโตแบบปฐมภูมิ ถ้าเกิดว่าลำต้นกว้างขึ้นครับ เจริญเติบโตออกด้านข้างเนี่ยจะเรียกว่าเป็นการเจริญเติบโตแบบทุติยภูมิครับโอเคนะครับ ทีนี้ไอแบบทุติยภูมิที่ข้อนี้ถามถึงเนี่ยมันต้องอาศัยเนื้อเยื่อที่เรียกว่าแคมเบียมครับ แถบสีแดงตรงนี้ครับ เห็นไหมแถบสีแดงตรงนี้นะครับที่อยู่ภายในลำต้นเนี่ยไอ้ส่วนนี้ครับเรียกว่าเนื้อเยื่อแคมเบียม เป็นเนื้อเยื่อเจริญนะครับที่สามารถมีการแบ่งเซลล์เพิ่มจำนวนเนี่ยแล้วทำให้ลำต้นครับมีลักษณะกว้างขึ้นได้ครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่มาของการเจริญเติบโตแบบทุติยภูมินะเนื้อเยื่อแคมเบียมครับ ซึ่งแคมเบียมเนี่ยจะพบได้ในพืชใบเลี้ยงคู่นะครับ ใบเลี้ยงเดี่ยวอาจจะมีบ้างครับ เช่นหมากคู่หมากเมีย จันผาพวกนี้นะครับ อาจจะพบแคมเบียมได้บ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่ครับ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยจะไม่มีแคมเบียมนะ แคมเบียมจะพบได้ในพืชใบเลี้ยงคู่ครับโอเคไหม อันนี้นะครับคือลักษณะของแคมเบียมครับที่ทำให้พืชเนี่ยสามารถเจริญเติบโตแบบทุติยภูมิ เจริญเติบโตออกด้านข้างได้ครับ ตัวแถบสีแดงตรงนี้ครับที่เป็นแคมเบียมเนี่ยเราจะเรียกมันว่า vascular cambium นะ vascular cambium ก็ตามชื่อเลยครับ มันจะสร้างเนื้อเยื่อลำเลียงชุดใหม่เข้ามา ก็คือไซเลมกับโฟเอมชุดใหม่ครับ ไซเลมลำเลียงน้ำโฟเอมลำเลียงอาหารใช่ไหมตอนแรกเนี่ยครับแคมเบียมเนี่ยมันก็อยู่ของมันเดี่ยวๆอย่างนี้ แต่พอมีการสร้างเนื้อเยื่อลำเลียงชุดใหม่เข้ามาครับ เราจะเห็นเป็นสีฟ้าอ่อนกับสีแดงอ่อนเนี่ยแทรกตัวออกมาครับฮะแทรกตัวขึ้นมานะครับ แทรกตัวขึ้นมาแล้วก็ทำให้ลำต้นเนี่ยมีลักษณะที่กว้างขึ้นได้ครับ เพราะว่ามีการเพิ่มเนื้อเยื่อชุดใหม่ชุดนี้เข้ามาครับ สีฟ้าอ่อนก็คือส่วนของไซเลมที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่ ไซเลมเวลาสร้างเนี่ยครับจะเจริญนะครับเข้าสู่ด้านในของลำต้นครับนะการเจริญของมันนะครับ จะเข้าสู่ใจแก่นกลางของลำต้นครับ ส่วนตัวของโฟเอมเนี่ยครับที่สร้างขึ้นใหม่เนี่ยจะเจริญออกด้านนอกแกนกลางของลำต้น โอเคนะครับ อันนี้คือจุดที่แตกต่างกันนะ ตัวของแคมเบียมเนี่ยครับอยู่ตรงกลางตรงนี้ เวลาสร้างเนี่ยสร้างไซเลมเข้าด้านใน แล้วก็โฟเอมเนี่ยครับเวลาสร้างใหม่เนี่ยจะสร้างออกด้านนอกครับ เวลาเรียงตัวก็เลยจะเห็นว่าไซเลมอยู่ด้านใน คั่นกลางด้วยแคมเบียมครับแล้วด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นโฟลเอมนะโอเคนะครับอันนี้คือลักษณะของการเจริญแบบทุติยภูมิครับเป็นการสร้างไซเลมกับโฟลเอมเนี่ยชุดใหม่เพิ่มเข้ามาจาก vascular cambium ครับ โอเคนะครับอันนี้พอเห็นภาพของการเจริญเติบโตแบบทุติยภูมินะแล้วในการสร้างนะครับสามารถสร้างได้หลายๆชุดนะครับไม่ใช่ว่าสร้างชุดเดียวเนี่ยครับไซเลมชุดใหม่กับโฟลเอมชุดใหม่เนี่ยออกมาแค่รอบเดียวแล้วจบนะครับสามารถสร้างขึ้นมาได้หลายๆชุดครับ อย่างเช่นตอนแรกเนี่ยครับอันนี้นะสมมติว่าสีแดงตรงนี้คือส่วนของเนื้อเยื่อ vascular cambium ครับ vascular cambium สร้างไซเลมเนี่ยชุดแรกครับแล้วก็โฟลเอมเนี่ยชุดแรกออกมาเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่ามันเรียงตัวอย่างนี้นะไซเลมสร้างเข้าด้านในใช่ไหมสมมติว่าตรงนี้เป็นฝั่งของใจกลางลำต้นนะครับไซเลมสร้างเข้าด้านในโฟลเอมสร้างออกด้านนอกครับต่อมาเนี่ยครับด้วยเนื้อเยื่อแคมเบียมชุดเดิมเนี่ยก็ยังสามารถสร้างไซเลมชุดที่2แทรกเพิ่มเข้ามาได้อีกครับโอเคนะครับพอไซเลมชุดที่2เนี่ยแทรกเพิ่มเข้ามาไอตัวรุ่นแรกเนี่ยครับที่สร้างเอาไว้เนี่ยก็จะถูกเบียดเข้าด้านในของแกนกลางลำต้นมากขึ้นครับโดนรุ่นใหม่เนี่ยครับเบียดเข้าด้านในมากขึ้นนะโฟลเอมก็ทำนองเดียวกันครับแต่ว่าจะเป็นทิศทางตรงข้ามกันนะโฟลเอมชุดใหม่เนี่ยครับที่สร้างขึ้นมาทีหลังโดย vascular cambium เนี่ยก็จะเบียดครับโฟลเอมชุดแรกนะครับให้ออกนอกแกนกลางลำต้นมากขึ้นครับเบียดออกด้านนอกมากขึ้นนะโอเคนะครับตรงนี้ก็สามารถมองเห็นได้ครับว่าไซเลมหรือโฟลเอมเนี่ยแต่ละชุดนะครับชุดไหนเป็นชุดที่เพิ่งมีการสร้างขึ้นมาใหม่นะถ้าเป็นไซเลมที่อยู่ด้านในเนี่ยครับแสดงว่าอายุมากแล้วส่วนโฟลเอมเนี่ยถ้าเป็นโฟลเอมที่อยู่ด้านนอกมากๆนะครับอยู่แถวๆเปลือกไม้เลยเนี่ยอันนี้ครับจะเป็นโฟลเอมที่มีอายุมากแล้วครับ โอเคนะครับซึ่งลักษณะแบบนี้ครับมันก่อให้เกิดลักษณะที่เรียกว่าวงปีขึ้นมาได้ครับ วงปีแบบนี้ครับที่เราเห็นเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยครับมันก็เกิดจากการที่ตัวของแคมเบียมเนี่ยมีการสร้างเนื้อเยื่อนะครับที่เป็นเนื้อเยื่อลำเลียงเนี่ยเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆครับโดยส่วนใหญ่ครับที่เป็นด้านในที่เป็นส่วนของกระพี้เนี่ยครับสีอ่อนๆตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของไซเลมที่สร้างขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะครับเห็นไหมอันนี้ครับเกิดจากไซเลมเนี่ยหลายๆรุ่นนะครับเบียดกันอยู่ครับก็เลยเป็นลักษณะของวงปีขึ้นมาได้นะ โอเคนะครับเราเห็นภาพแล้วนะครับว่าตัวของวงปีเนี่ยมันเกิดจากการสร้างเนื้อเยื่อลำเลียงเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆครับจนเกิดเป็นรูปร่างของวงปีขึ้นมาได้ครับทีนี้เราก็เลยสามารถสรุปได้นะครับว่าการเกิดวงปีของพืชนะครับวงปีลักษณะแบบนี้เนี่ยสาเหตุของมันมาจากการที่แคมเบียมเนี่ยสร้างเนื้อเยื่อลำเลียงชุดใหม่ใช่ไหมแล้วการสร้างเนื้อเยื่อลำเลียงชุดใหม่เนี่ยครับก็เรียกว่าการเจริญแบบทุติยภูมิครับทำให้พืชเนี่ยเจริญออกด้านข้างนะ ดังนั้นพืชที่จะมีวงปีได้จำเป็นจะต้องมีแคมเบียมนะครับโอเคนะเมื่อกี้เราบอกไปแล้วครับว่าใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีแคมเบียมครับดังนั้นใบเลี้ยงเดี่ยวโดยทั่วไปแล้วก็จะไม่สามารถพบวงปีแบบใบเลี้ยงคู่ได้นะ ดังนั้น choice แรกเป็นไงครับ choice แรกบอกว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวขนาดใหญ่สามารถพบวงปีได้ อันนี้ก็เลยผิดนะครับ ใบเลี้ยงเดี่ยวทั่วไปแล้ว ไม่มีแคมเบียม ไม่มีแคมเบียมก็แสดงว่าไม่สามารถเกิดการเจริญแบบทุติยภูมิได้ครับ พอไม่มีการเจริญแบบทุติยภูมิเนี่ยก็เลยไม่สามารถพบวงปีได้โอเคนะครับ choice แรกก็ผิดนะ มาดู choice 2ครับ การขยายขนาดของลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เกิดจากการแบ่งเซลล์ของ vascular cambium อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับ ใบเลี้ยงเดี่ยวเป็นยังไงครับ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวบอกไปแล้วครับว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวไม่มีส่วนของแคมเบียมนะครับพอไม่มีส่วนของแคมเบียมเนี่ยครับ มันก็เลยไม่สามารถมีการเจริญแบบทุติยภูมิได้ครับโอเคนะ ข้อนี้ก็ถือว่าผิดนะครับ ใบเลี้ยงเดี่ยวไม่มีแคมเบียมนะ แต่ถามว่าใบเลี้ยงเดี่ยวสามารถขยายขนาดได้ไหม ก็ยังถือว่าขยายขนาดได้นะครับ จริงอยู่ว่าเจริญออกด้านข้างไม่ได้ใช่ไหมแต่สามารถเจริญขึ้นในแนวดิ่งได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่นะครับ สามารถมีลักษณะการเจริญเนี่ยในแนวดิ่งได้อย่างชัดเจนครับ เนื้อเยื่อเจริญเนี่ยครับมันมีอยู่ 3 แบบนะที่เราต้องสนใจครับ มี apical meristem intercalary meristem แล้วก็ lateral meristem ครับ ในส่วนของ apical เนี่ยครับเป็นเนื้อเยื่อเจริญส่วนปลายครับ ไม่ว่าจะเป็นปลายยอดหรือว่าปลายรากนะ apical meristem เนี่ยเป็นเนื้อเยื่อเจริญส่วนปลาย เป็นส่วนที่ทำให้พืชเนี่ยครับมีความสูงเพิ่มขึ้นได้ครับในแนวดิ่งโอเคไหมเหมือนกับว่ายอดมันสูงขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าลำต้นเนี่ยครับมันก็ต้องสูงขึ้นครับโอเคนะครับเป็นการเจริญเติบโตครับตามส่วนปลายนะไม่ว่าจะเป็นปลายรากปลายยอดเนี่ยมี apical meristem เหมือนกันนะครับ อันนี้จะพบได้นะครับทั้งพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่เลยครับสำหรับ apical meristem นะ อีกส่วนหนึ่งครับก็คือ intercalary meristem ครับ อันนี้พบได้มากครับในพวกพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหลาย ๆ ชนิดครับ เป็นเนื้อเยื่อเจริญเนี่ยที่อยู่ตามส่วนของเหนือข้อครับ อยู่บริเวณข้อตรงนี้นะครับ การที่อยู่บริเวณข้อเนี่ยครับ ถ้ามีการเจริญแถวๆบริเวณข้อเนี่ย ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้พืชเนี่ยครับสามารถเพิ่มความสูงได้โดยตรงเลยครับโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อเยื่อเจริญที่อยู่บริเวณแถวๆเหนือข้อนะ intercalary meristem ครับ ส่วนนี้มีส่วนในการช่วยเพิ่มความสูงของลำต้นได้เหมือนกันครับ และพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยก็สามารถพบ intercalary meristem ได้นะโอเคนะครับ เห็นไหมครับว่าใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยไม่มีแคมเบียมก็จริง แต่สามารถเจริญได้ครับ ตามแนวดิ่งเนี่ยโดยอาศัยเนื้อเยื่อ apical meristem แล้วก็ intercalary meristem ครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ lateral meristem เนี่ยอันนี้ตรงตัวเลยครับคือ เป็นตัวที่ทำให้พืชเจริญเติบโตออกด้านข้างครับ เป็นลักษณะนะครับของเนื้อเยื่อแคมเบียมครับ แคมเบียมจัดว่าเป็น lateral meristem นะครับ เพราะว่ามีส่วนทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตออกด้านข้างได้ครับโอเคนะครับ เนื้อเยื่อแคมเบียมเนี่ยจัดว่าเป็น lateral meristem นะ ซึ่ง lateral meristem เนี่ยจะไม่พบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวทั่วไปครับ จะพบได้ในพืชใบเลี้ยงคู่นะ ใบเลี้ยงคู่ก็เลยสามารถมีการเจริญออกด้านข้างได้ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงการเจริญตามแนวดิ่งเนี่ยเกิดได้นะครับทั้งใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่เลยครับเพราะว่าทุกตัวเนี่ยก็จะมีส่วนของ apical meristem ตัวนี้ใช่ไหมก็สามารถเจริญเติบโตตามแนวดิ่งได้นะ ดังนั้นแม้ว่าใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับไม่มี lateral meristem เนี่ยแต่มันก็มีการเจริญเติบโตของลำต้นตามแนวดิ่งได้ครับโดยอาศัย apical meristem กับ intercalary meristem ได้นะ ตรงนี้ก็เสริมมาให้นะครับ จริงอยู่นะครับว่าใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยการแบ่งเซลล์การเจริญของมันนะครับไม่ได้เกิดจากแคมเบียมครับแต่ว่าการเจริญของใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้จากส่วนที่เป็น apical meristem หรือไม่ก็ intercalary meristem นะโอเคนะครับ ตรงนี้ก็สรุปเสริมมาให้ครับ ทีนี้มาดูchoice 3ครับ choice 3บอกว่าปลายรากบริเวณที่พบขนราก จะพบโฟลเอมปฐมภูมิอยู่ระหว่างแฉกของไซเลมปฐมภูมิโอเคครับมาดูกันนะ ในส่วนของขนรากเนี่ยมันจะมีการแบ่งโซนไว้ชัดเจนใช่ไหมมีโซนที่เป็น maturation ครับโซนที่มีการเจริญนะโซนนี้ครับเป็นโซนที่สามารถพบขนรากได้ครับโซนที่เป็น elongation โซนที่เซลล์มีการยืดตัว แล้วก็โซนที่เป็น cell division ครับโซนที่มีการแบ่งเซลล์นะครับสองโซนนี้ครับ elongation กับ cell division เนี่ยยังไม่พบขนรากครับในส่วนด้านบนที่เป็น maturation เนี่ยครับตรงนี้สามารถพบขนรากได้ ทีนี้เราพูดถึงไซเลมกับโฟลเอมใช่ไหมครับไซเลมกับโฟลเอมเนี่ยมันจะเป็นองค์ประกอบครับในส่วนที่เรียกว่า stele หรือว่ามัดท่อลำเลียงนะครับโอเคนะ stele หรือว่ามัดท่อลำเลียงเนี่ยมันจะมีโฟลเอมกับไซเลมครับที่เป็นท่อลำเลียงเป็นองค์ประกอบอยู่ภายในส่วนนี้ครับ ดังนั้นนะครับไอ้ส่วนที่พบ root hair เนี่ยก็สามารถพบไซเลมกับโฟลเอมได้เหมือนกันครับเพราะว่าโซนนี้มันก็มีส่วนของ stele อยู่นะโอเคนะครับทีนี้ข้อนี้ก็ถามว่าการเรียงตัวนะครับของไซเลมกับโฟลเอมเป็นยังไงใช่ไหมเราลองมาดูครับทั้งใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ใบเลี้ยงคู่เลยครับ อันนี้นะครับเป็นลักษณะของใบเลี้ยงคู่ครับเป็นแฉกอย่างนี้ชัดเจนครับใบเลี้ยงคู่นะครับมาดูตรงส่วนของ stele ที่เป็นมัดท่อลำเลียงนะจะเห็นว่าไซเลมเนี่ยเรียงตัวเป็นแฉกอยู่ตรงกลางครับแล้วก็คั่นสลับนะครับด้วยโฟลเอมครับแทรกอยู่ระหว่างแฉกของไซเลมโอเคนะครับใบเลี้ยงคู่นี่ตรงตัวเลยครับว่าเป็นไปตามที่ choice บอกครับไซเลมเนี่ยครับมันจะถูกคั่นกลางนะครับไซเลมแต่ละแฉกเนี่ยถูกคั่นกลางด้วยเนื้อเยื่อโฟลเอมครับมาดูในส่วนของใบเลี้ยงเดี่ยวครับใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยอาจจะเห็นแฉกนะครับไม่ชัดเจนเหมือนใบเลี้ยงคู่นะแต่ว่าถ้ามองดูตรงนี้ครับจะเห็นว่าแฉกของมันเนี่ยพอเห็นนะครับว่ามีการเรียงตัวนะครับเป็นรัศมีคร่าวๆแบบนี้ครับอันนี้ครับคือส่วนของไซเลมครับเห็นไหมที่ดูเป็นรัศมีตรงนี้ครับที่เราเห็นได้เนี่ยอันนี้ครับเป็นส่วนของไซเลมซึ่งมันจะถูกคั่นกลางครับด้วยส่วนที่เป็นโฟลเอมเหมือนกันครับอาจจะเห็นได้ยากหน่อยนะครับแต่ว่าในการเรียงตัวของมันเนี่ยครับมันคั่นกลางครับด้วยโฟลเอมเหมือนกันครับในแต่ละแฉกของไซเลมนะอันนี้ครับเหมือนกับว่าไซเลมเนี่ยมันเรียงตัวเป็นรัศมีครับแล้วในแต่ละรัศมีนะครับมันก็ถูกคั่นกลางครับด้วยเนื้อเยื่อโฟลเอมเหมือนกันครับดังนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวหรือว่าใบเลี้ยงคู่เนี่ยในส่วนของไซเลมกับโฟลเอมเนี่ยครับมันมีการเรียงตัวสลับกันอย่างนี้ครับในแต่ละแฉกของไซเลมเนี่ยมันจะมีเนื้อเยื่อโฟลเอมคั่นกลางอยู่เสมอครับ โอเคไหมอันนี้ครับที่ขีดสีแดงตรงนี้เนี่ยมันคือส่วนของโฟลเอมนะครับที่คั่นกลางอยู่ระหว่างแฉกของไซเลมครับส่วนของใบเลี้ยงคู่ก็เห็นได้ชัดเจนครับว่าโฟลเอมเนี่ยมันก็อยู่คั่นกลางครับระหว่างแฉกของไซเลมเหมือนกัน โอเคนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่เหมือนกันนะในส่วนของรากใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่ครับโฟลเอมจะคั่นกลางอยู่ระหว่างแฉกของไซเลมเหมือนกันครับดังนั้น choice 3นะครับถือว่าถูกต้องนะครับเราสามารถพบโฟลเอมแทรกอยู่ครับระหว่างแฉกของไซเลมได้นะไม่ว่าจะเป็นปลายรากของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือว่าใบเลี้ยงคู่นะครับ choice 3ถือว่าถูกต้องครับ ทีนี้มาดู choice 4ครับ choice 4บอกว่าด้านนอกสุดของรากและลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่พบพาเรนคิมาที่ได้จากการแบ่งตัวของคอร์กแคมเบียมโอเคครับเรามาดูข้อนี้ดีๆนะข้อ4นะครับเราจะพูดถึงส่วนที่เป็นบริเวณแถวเปลือกไม้แล้วครับเปลือกไม้เนี่ยครับเวลาพูดถึงเปลือกไม้เนี่ยมันหมายถึงส่วนนี้นะส่วนตรงนี้ครับเปลือกไม้ครับ เปลือกไม้จะคล้ายกับวงปีตรงที่ว่ามันเกิดจากการเจริญแบบทุติยภูมิเหมือนกับวงปีครับโดยเปลือกไม้นะครับอาศัยแคมเบียมในการเจริญเหมือนกันครับแต่ว่าแคมเบียมที่เกี่ยวข้องการเกิดเปลือกไม้เนี่ยมันมีส่วนของคอร์กแคมเบียมครับที่เป็นแคมเบียมอีกชนิดหนึ่งเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วยครับคอร์กแคมเบียมคือแนวสีน้ำเงินเข้มตรงนี้ครับเห็นไหมอันนี้นะครับเป็นแคมเบียมอีกกลุ่มหนึ่งครับเรียกว่าคอร์กแคมเบียมครับแนวสีแดงคือวาสคิวล่าแคมเบียมสร้างไซเลมกับโฟเอมชุดใหม่ใช่ไหมส่วนของคอร์กแคมเบียมเนี่ยครับก็มีการสร้างเนื้อเยื่อชุดใหม่เหมือนกันครับแล้วเนื้อเยื่อชุดใหม่ที่สร้างขึ้นเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบภายในเปลือกไม้ด้วยครับเรามาดูนะครับว่าไอ้เปลือกไม้เนี่ยที่เกิดจากการเจริญนะครับของเนื้อเยื่อจากคอร์กแคมเบียมเนี่ยมันเป็นเนื้อเยื่ออะไรบ้างครับ มาดูรูปนี้ครับ รูปนี้แสดงให้เห็นนะครับถึงเนื้อเยื่อที่เกิดจากการเจริญขึ้นครับของคอร์กแคมเบียมครับสีเหลืองตรงนี้ครับสีเหลืองตรงนี้นะสีเหลืองตรงนี้คือคอร์กแคมเบียมนะครับสีเหลืองบางๆตรงนี้นะครับคือแนวของคอร์กแคมเบียม โอเคนะครับคอร์กแคมเบียมถ้าเป็นรูปนี้ก็เป็นสีน้ำเงินเข้มนะ คอร์กแคมเบียมสร้างเนื้อเยื่ออะไรบ้างครับเนื้อเยื่อที่สร้างนะครับชุดแรกเนี่ยก็คือส่วนของเนื้อเยื่อคอร์กครับตรงนี้ครับคอร์กนะสีน้ำตาลแก่ๆตรงนี้ครับคือเนื้อเยื่อของส่วนคอร์กครับคอร์กเนี่ยจะสร้างออกด้านนอกครับเวลาสร้างนะครับคอร์กเนี่ยจะสร้างออกด้านนอกครับออกจากแกนกลางของลำต้นครับสร้างออกไปด้านนอกอย่างนี้นะอันนี้ครับมันคือการสร้างเนื้อเยื่อคอร์กครับสร้างออกจากแกนกลางลำต้น คอร์กสร้างออกด้านนอกเหมือนกับรูปนี้นะครับรูปนี้เห็นไหมคอร์กเนี่ยก็เป็นตัวที่สร้างออกด้านนอกเหมือนกันครับ ตรงนี้นะครับสีฟ้าอ่อนตรงนี้เนี่ยคือส่วนของคอร์ก คอร์กจะสร้างออกด้านนอกโดยสร้างจากคอร์กแคมเบียมโดยส่วนของ cork layer หรือว่าชั้นของคอร์กนะครับเราสามารถเรียกว่าชั้นเฟลเลมก็ได้นะครับจำชื่อตรงนี้ไว้ดีนะคอร์กเนี่ยครับสามารถเรียกว่าชั้นเฟลเลมก็ได้ครับ ทีนี้เรารู้แล้วนะครับว่าคอร์กแคมเบียมเนี่ยสร้างชั้นของคอร์กนะครับออกด้านนอกใช่ไหมออกด้านนอกของแกนกลางลำต้นนะ แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งครับเนื้อเยื่ออีกชั้นหนึ่งเนี่ยที่สร้างเข้าสู่แกนกลางของลำต้นครับสร้างเบียดเข้ามาด้านในครับสร้างจากคอร์กแคมเบียมเหมือนกันนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยสร้างในทิศทางตรงข้ามกับคอร์กครับก็คือสร้างแล้วเบียดเข้าสู่แกนกลางของลำต้นแบบนี้ครับ มันคือชั้นนะครับที่เป็นสีเขียวแก่ชั้นนี้ครับ ชั้นนี้เราจะเรียกว่าชั้นของชั้นเฟลโลเดิร์มครับ เฟลโลเดิร์มนะ เฟลโลเดิร์มเนี่ยครับเป็นชั้นที่ประกอบไปด้วยเซลล์พาเรนคิมาครับ ชั้นนี้นะครับสีเขียวแก่ตรงนี้เนี่ยชั้นเฟลโลเดิร์มครับสร้างขึ้นมาจากคอร์กแคมเบียมเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการสร้างนะครับให้เนื้อเยื่อเนี่ยเบียดเข้าสู่แกนกลางของลำต้นครับ สร้างในทิศทางตรงข้ามกับชั้นของคอร์กนะ ชั้นของเฟลโลเดิร์มครับเป็นชั้นที่เซลล์เนี่ยเป็นลักษณะของเซลล์ที่เป็นประเภทพาเรนไคมาเซลล์ครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ 2 ชั้นที่เกิดจากคอร์กแคมเบียมนะ สร้างชั้นคอร์กเนี่ยออกด้านนอกจากแกนกลางลำต้น ส่วนอีกชั้นหนึ่งครับชั้นเฟลโลเดิร์มเนี่ยสร้างเข้าสู่แกนกลางของลำต้นครับ ถ้าเปรียบเทียบกันดูนะครับ ก็คล้ายๆกับกรณีของ vascular cambium ใช่ไหม vascular cambium นะครับก็สร้างเนื้อเยื่อ 2 ชั้นเหมือนกัน ชั้นที่สร้างเนี่ยครับออกจากแกนกลางลำต้นเนี่ยก็คือชั้นของโฟเอมครับโฟเอมที่สร้างใหม่นะครับจาก vascular cambium เนี่ยจะสร้างออกจากแกนกลางลำต้นนะทำนองเดียวกับกรณีที่คอร์กแคมเบียมเนี่ยครับสร้างชั้นคอร์กขึ้นมาครับคอร์กเนี่ยก็สร้างออกจากแกนกลางลำต้นเหมือนกันครับ แล้วก็ผู้ที่สร้างนะครับเข้าสู่แกนกลางลำต้นเนี่ยสร้างเข้าสู่ด้านในครับ ถ้าเป็น vascular cambium เนี่ยครับก็จะสร้างไซเลมเข้าสู่แกนกลางของลำต้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคอร์กแคมเบียมนะครับตัวที่สร้างเข้าสู่แกนกลางลำต้นเนี่ยก็คือชั้นเฟลโลเดิร์มครับ ชั้นเฟลโลเดิร์มเนี่ยครับภายหลังเนี่ยมันจะถูกเบียดนะครับให้บางลงนะ ในบางรูปเนี่ยครับก็เลยอาจจะไม่เขียนชั้นของเฟลโลเดิร์มเนี่ยชัดเจนเท่าไหร่ครับ มาดูรูปนี้แทนนะครับจะเห็นได้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีชั้นเฟลโลเดิร์มนะครับที่สร้างขึ้นมาจากชั้นคอร์กแคมเบียมด้วยนะโอเคนะครับเอาไปเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ จะได้จำได้ง่ายนะ ชั้นของคอร์กนะครับที่สร้างขึ้นมาจากคอร์กแคมเบียมเนี่ยเวลาสร้างจะเบียดออกด้านนอกลำต้นครับ เหมือนกับกรณีที่ vascular cambium สร้างโฟเอมนะ แล้วก็ส่วนของเฟลโลเดิร์มครับที่สร้างจากคอร์กแคมเบียมเนี่ยจะเบียดเข้าสู่ด้านในของแกนกลางลำต้น เหมือนกับกรณีของ vascular cambium สร้างไซเลมแล้วเบียดเข้าสู่แกนกลางของลำต้นครับโอเคนะครับทำนองนี้เอาไปเปรียบเทียบกันได้นะ ถ้าเข้าใจนะครับลักษณะของคอร์กแคมเบียมแล้วนะว่ามาสร้างเนื้อเยื่อยังไง ทีนี้จะสรุปศัพท์เพิ่มให้อีกคำหนึ่งครับก็คือคำว่าเพอริเดิร์มครับเพอริเดิร์มเนี่ยเป็นการเรียกรวมนะครับ3ชั้นเลยครับก็คือชั้นของคอร์กครับรวมชั้นคอร์กนะ รวมชั้นคอร์กแคมเบียม แล้วก็รวมชั้นเฟลโลเดิร์มเข้าไปครับ3ชั้นนี้ครับตรงนี้เนี่ยรวมกันจะเรียกว่าชั้นเพอริเดิร์มโอเคนะครับทีนี้ส่วนที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของชื่อครับ สังเกตดีๆครับเมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมว่า ชั้นคอร์กเนี่ยอาจจะเรียกว่าเฟลเลมก็ได้ครับ ในขณะเดียวกันครับคอร์กแคมเบียมเนี่ยบางทีก็เรียกว่าเฟลโลเจนก็ได้ครับ มันจะมีชื่อเนี่ยครับที่เป็นกลุ่มชื่อที่คล้ายกันอยู่นะคอร์กเรียกว่าเฟลเลมคอร์กแคมเบียมเรียกว่าเฟลโลเจน แล้วก็ชั้นในตรงนี้ครับจะเรียกว่าเฟลโลเดิร์มครับ จริงๆแล้วเฟลโลเดิร์มเนี่ยมันเป็นส่วนของชั้นพาเรนไคมาเซลล์ใช่ไหมเฟลโลเดิร์มนะครับเป็นชั้นของพาเรนไคมาเซลล์นะ บางที่ก็เรียกชั้นนี้เนี่ยครับว่า secondary cortex ครับ อันนี้ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของ phelloderm นะครับ phelloderm เนี่ยเรียกว่า secondary cortex ก็ได้ครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีชื่อให้จำค่อนข้างเยอะแล้วก็สับสนนิดนึงนะครับ ชื่อเนี่ยมันก็ดันไปคล้ายกันด้วยนะ ก็จะสรุปให้นะครับ periderm ครับประกอบไปด้วย 3 ชั้นนะ 3 ชั้นได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่ phellem phellogen แล้วก็ phelloderm ครับ มาดูชื่อที่คล้ายๆกันกลุ่มนี้ก่อนนะครับ phellem เนี่ยคือชั้นของ cork ครับ ชั้นนอกสุดตรงนี้นะครับ ชั้นของ cork เนี่ยเรียกว่า phellem ชั้นกลางครับก็คือ phellogen ครับ phellogen ก็คือส่วนของ cork cambium ครับ ส่วนของ cork cambium นะ แล้วก็ในสุดครับก็คือชั้นของ phelloderm ครับ phelloderm ก็คือชั้นของ parenchyma cell ครับ ตรงนี้อาจจะเรียกว่า secondary cortex ก็ได้ครับโอเคนะครับ ตรงนี้ไปจำชื่อกันมาดีๆนะครับ ชื่อมันดันคล้ายกันอย่างนี้นะ นอกสุดเรียกว่า phellem ชั้นกลางเรียกว่า phellogen แล้วก็ในสุดเรียกว่า phelloderm ครับ หรือว่าจะเรียกชื่ออีกแบบหนึ่งก็ได้ครับ เรียกว่าชั้นนอกสุดเนี่ยว่า cork ก็ได้ ชั้นกลางเรียกว่า cork cambium ชั้นในเรียกว่า secondary cortex ก็ได้ครับ เห็นไหมชื่อเนี่ยมันจะมีเรียก 2 แบบนะครับ พวกชื่อที่คล้ายๆกันเนี่ยครับ มีคำว่า phel เหมือนกันเนี่ยก็จะเป็น phellem phellogen phelloderm หรือว่าอีกชื่อประเภทหนึ่งครับจะเรียกว่า cork cork cambium แล้วก็ secondary cortex ก็ได้ครับ บางตำราเนี่ยครับมันเอา 2 แบบมาปนกันนะครับ เขียนอยู่ในรูปเดียวนะ เช่นอาจจะเขียนชั้นนี้เนี่ยว่า cork ชั้นนี้เรียกว่า cork cambium แล้วก็ชั้นนี้ครับอาจจะเขียนว่า phelloderm ก็ได้ครับ ก็จะสับสนกันได้ใช่ไหมดังนั้นจำไปให้แม่นนะครับว่าแต่ละชั้นเนี่ยมีชื่อเรียกอีกแบบหนึ่งว่าอะไรนะครับโอเคนะ ตรงนี้ก็สรุปให้นะครับในส่วนของ periderm ครับเรื่องเกี่ยวกับเปลือกไม้นะ periderm เป็นองค์ประกอบหลักเลยนะครับในส่วนของเปลือกไม้ครับ3ชั้นนี้นะครับรวมเรียกว่า periderm ใช่ไหมเป็นองค์ประกอบหลักภายในเปลือกไม้ ทีนี้คำถามนะครับถ้ากลับไปดูที่ choice เนี่ยคือเขาถามใช่ไหมว่าอะไรคือตัวที่อยู่ชั้นนอกสุดครับ ชั้นนอกสุดเนี่ยเอาแรกเริ่มเดิมทีก่อนครับ นอกสุดของพืชก็แน่นอนครับว่าคือ epidermis นะครับ epidermis เป็นเนื้อเยื่อบางๆครับที่ปกคลุมอยู่ชั้นนอกสุดของพืชนะ เปรียบเสมือนกับผิวหนังของพืชใช่ไหมแต่ว่าท้ายสุดเนี่ยครับเวลามีการเจริญด้านข้างมากๆเนี่ยมีการเจริญทุติยภูมิมากๆนะครับ ชั้น epidermis เนี่ยครับจะถูกเบียดแล้วก็สลายไปครับ ถูกส่วนไหนเบียดครับ จะถูกชั้นที่เรียกว่า cork นะครับหรือว่าไอ phellem ตรงนี้ครับเป็นตัวเบียดครับให้ epidermis เนี่ยลอกหลุดออกไปครับ แล้วกลายเป็นว่าชั้น cork เนี่ยเป็นชั้นที่อยู่ผิวนอกสุดแทนนะโอเคนะครับ epidermis จะถูกแทนที่นะครับด้วยชั้น cork ครับเมื่อพืชเนี่ยมีการเจริญเติบโตแบบทุติยภูมิเรื่อยๆนะครับ epidermis จะถูกทดแทนด้วยชั้นของ cork ครับ cork จะอยู่ที่ผิวนอกสุดนะโอเคนะครับ รูปนี้เนี่ยอาจจะวาดมาละเอียดนิดนึงครับก็คือวาดในส่วนของไฟเบอร์มาด้วยครับไฟเบอร์เนี่ยโดยทั่วไปแล้วก็ มันแทรกอยู่ตามส่วนที่มีความแข็งของพืชอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นการเสริมรายละเอียดมาให้เฉยนะ แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยคอร์กนะครับเป็นเนื้อเยื่อพื้นฐานครับที่อยู่ชั้นนอกสุดนะครับของผิวต้นไม้นะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่มาทดแทน epidermis ครับโอเคไหมทีนี้ครับถ้ากลับไปดูที่ choice เนี่ยครับ choice 4เนี่ยเป็นการบอกนะครับว่าส่วนที่อยู่นอกสุดเนี่ยมันคือเนื้อเยื่อพาเรนไคมาที่สร้างขึ้นมาจากคอร์กแคมเบียม อันนี้นะมันน่าจะสื่อถึงอะไรครับ เป็นเนื้อเยื่อพาเรนไคมาที่สร้างขึ้นมาจากคอร์กแคมเบียม น่าจะสื่อถึงเฟลโลเดิร์มตรงนี้ใช่ไหมสีเขียวแก่ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นการสื่อถึงเฟลโลเดิร์มครับ เพราะว่าเฟลโลเดิร์มเนี่ยเป็นชั้นพาเรนไคมาแล้วก็สร้างขึ้นมาจากคอร์กแคมเบียมจริงครับโอเคนะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะ แต่ใน choice เนี่ยครับบอกว่าชั้นนี้เนี่ยเป็นชั้นที่อยู่นอกสุด จริงหรือเปล่าครับเฟลโลเดิร์มหรือว่า secondary cortex เนี่ยอยู่นอกสุดจริงหรือเปล่า อันนี้ถือว่าไม่จริงนะครับ เอาเฟลโลเดิร์มเนี่ยไปเปรียบเทียบกับชั้นของคอร์กครับหรือว่าชั้นเฟลเลมนะ จะเห็นว่าชั้นคอร์กเนี่ยครับเวลาสร้างเนี่ยมันสร้างออกไปด้านนอกเรื่อยๆครับจนเบียด epidermis ออกไปใช่ไหมส่วนของเฟลโลเดิร์มเนี่ยครับมันสร้างแล้วก็เบียดเข้าสู่ด้านในครับดังนั้นเปรียบเทียบกันจริงๆเนี่ยไอตัวที่อยู่ด้านนอกเนี่ยครับมันควรจะเป็นชั้นคอร์กมากกว่านะครับเวลาพูดถึงคำว่าชั้นนอกสุดนะ แล้วตัว cork cell นะครับเซลล์คอร์กเนี่ยค่อนข้างมีความแตกต่างจาก parenchyma cell ด้วยครับเพราะว่าเซลล์ของคอร์กครับมันจะมีซูเบรินเนี่ยมาพอกอยู่นะครับกลายเป็นเซลล์ที่ตายแล้วนะเซลล์คอร์กมีซูเบรินพอกอยู่ทำให้เปลือกไม้เนี่ยดูเป็นมีสีน้ำตาลขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับส่วนของ cork cell นะ cork cell ค่อนข้างต่างจากพาเรนไคมาชัดเจนครับดังนั้นการที่ choice 4เนี่ยบอกว่าชั้นนอกสุดเนี่ยครับเป็นชั้นของพาเรนไคมาก็ถือว่าไม่ถูกต้องสักทีเดียวนะครับจริงอยู่นะครับว่าไอชั้นคอร์กกับชั้นของเฟลโลเดิร์มเนี่ยครับสามารถมองเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันก็ได้ครับมองว่าเป็นเพอริเดิร์มเนี่ยเป็นชั้นเดียวกันเลยก็ได้ครับแต่ว่าข้อนี้เนี่ยคิดว่าเขาต้องการให้เรามองให้ละเอียดนะครับให้เราแยกให้ได้ครับว่าส่วนของคอร์กเนี่ยมันแตกต่างจากเฟลโลเดิร์มยังไงนะครับโอเคไหมเขาก็เลยถามเขาว่าถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยระหว่างชั้นของคอร์กกับชั้นของเฟลโลเดิร์มเนี่ยถ้าให้ดูจริงๆส่วนไหนครับที่ควรจะอยู่ด้านนอกมากกว่านะครับข้อนี้สามารถระบุให้ชัดเจนได้ครับว่าส่วนของชั้นคอร์กหรือว่าชั้นเฟลเลมเนี่ยเป็นส่วนที่อยู่ชั้นนอกสุดครับแล้วส่วนของ cork cell ก็ไม่ถือว่าเป็นพาเรนไคมาด้วยนะครับค่อนข้างมีความแตกต่างกันชัดเจนนะสามารถระบุชัดเจนได้เลยนะครับว่า choice 4เนี่ยไม่ใช่ choice ที่ถูกต้องนะครับ โอเคนะครับดังนั้น choice 4นะครับด้านนอกสุดเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของรากหรือว่าส่วนของลำต้นนะมันจะเป็นส่วนของคอร์กครับไม่ใช่พาเรนไคมานะ โอเคนะครับพอเข้าใจนะไปดูกันมาให้แม่นๆนะครับเรื่องของคอร์กแคมเบียมนะว่าให้กำเนิดเนี่ยเนื้อเยื่ออะไรบ้างแล้วในการให้กำเนิดนะครับเนื้อเยื่อตัวไหนครับให้กำเนิดแล้วมีการเบียดออกด้านนอกตัวไหนที่เบียดเข้าสู่ด้านในนะครับไปจำชื่อมาดีๆด้วยนะครับตรงนี้ก็เน้นเอาไว้นะครับเป็นรายละเอียดเนี่ยที่หลายๆคนมองข้ามกันไปนะ โอเคนะครับ ข้อ 4 ก็ผิดครับ มาดูข้อ 5 ครับ ข้อ 5 เนี่ยบอกว่าในรากพืชใบเลี้ยงคู่ที่มีอายุ 3 ปี จะพบ vascular cambium เรียงตัวเป็นวงรอบ และอยู่คั่นระหว่างเนื้อเยื่อไซเลมปฐมภูมิและไซเลมทุติยภูมิโอเคครับ เป็นการบอกครับว่าไอตัวแคมเบียมเนี่ยมันคั่นกลางครับระหว่างไซเลมปฐมภูมิกับทุติยภูมิ จริงหรือเปล่าครับ เราลองมาทบทวนนะครับ จากรูปนี้ดูนะ รูปนี้ครับแสดงให้เห็นถึงการสร้างเนื้อเยื่อชุดใหม่ๆครับจาก vascular cambium ครับแนวสีแดงตรงนี้นะ vascular cambium สามารถให้กำเนิดไซเลมรุ่นใหม่ๆเพิ่มเข้ามาได้ใช่ไหมครับ สีแดงครับ vascular cambium ให้กำเนิดเนี่ยไซเลมรุ่นใหม่ขึ้นมาครับเป็น x1 ตรงนี้นะครับ ให้กำเนิดรุ่นนี้ขึ้นมานะ เสร็จแล้วก็จะให้กำเนิดครับไซเลมรุ่นถัดไปมาอีกครับ คราวนี้ก็แทนด้วย x2 ครับ อันนี้ครับ x2 เนี่ยเกิดขึ้นมาทีหลังนะ แต่ว่าเกิดจาก vascular cambium เหมือนกันครับ เราลองสังเกตดูครับเวลาที่ vascular cambium เนี่ยให้กำเนิดนะครับไซเลมรุ่นใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยครับ ตัวไซเลมรุ่นใหม่เนี่ยมันจะไปเบียดติดนะครับกับรุ่นเก่าที่เกิดมาก่อนหน้าเลยครับเห็นไหมไซเลมเนี่ยครับ x2 ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเบียดครับติดอยู่กับ x1 แล้วเบียดเนี่ยให้ x1 เนี่ยครับเข้าสู่แกนกลางของลำต้นไปเรื่อยๆครับ จะเห็นว่าระหว่าง x1 กับ x2 เนี่ยครับไซเลมแต่ละรุ่นเนี่ยมันไม่ได้ถูกคั่นกลางด้วยแคมเบียมนะครับแคมเบียมเนี่ยจะสร้างรุ่นใหม่ครับแล้วให้รุ่นใหม่เนี่ยไปเบียดรุ่นเก่าๆนะครับให้อยู่แกนกลางของลำต้นมากขึ้นเรื่อยๆครับแสดงว่าไซเลมแต่ละรุ่นมันอยู่ติดๆกันไปนะครับไม่ถูกคั่นกลางด้วยแคมเบียมนะแคมเบียมเนี่ยมันเป็นตัวกั้นครับระหว่างไซเลมกับโฟเอมครับแต่ไม่ได้เป็นตัวกั้นระหว่างไซเลมแต่ละรุ่น สิ่งที่ข้อนี้ครับ choice 5เนี่ยบอกนะครับก็คือตัวของแคมเบียมเนี่ยไปคั่นกลางระหว่างไซเลมแต่ละรุ่นนะอาจจะคั่นระหว่างไซเลมปฐมภูมิกับทุติยภูมิใช่ไหมอันนี้ก็ถือว่าผิดเลยนะครับแคมเบียมคั่นระหว่างไซเลมกับโฟเอมแต่ไม่ได้ไปคั่นนะครับระหว่างไซเลมแต่ละรุ่นนะครับไซเลมแต่ละรุ่นเนี่ยมันต้องเบียดติดๆกันไปนะโอเคนะครับ choice 5ก็ถือว่าผิดก็ตอบข้อ 3 ได้เลยครับ โอเคนะครับ ข้อนี้ก็พยายามเน้นให้นะครับในเรื่องขององค์ประกอบในเปลือกไม้นะครับที่มันเกิดจากคอร์กแคมเบียมนะไปดูนะครับว่าคอร์กแคมเบียมเนี่ยให้กำเนิดเนื้อเยื่ออะไรบ้าง แต่ละตัวมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนจะมองข้ามรายละเอียดไปครับ อยากให้กลับไปทบทวนกันนะ สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมสอบ A-level ครั้งที่จะมาถึงนี้นะครับ แล้วต้องการฝึกทำข้อสอบที่มีคุณภาพใกล้เคียงกับข้อสอบ A-level ให้ได้มากที่สุด แนะนำครับ แพ็คคู่คอร์สเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ปี 63 และปี 64 ครับ แพ็คคู่นี้นะครับจะเป็นการเฉลยข้อสอบทั้ง 2 ปีครับ 130 ข้ออย่างละเอียด และมีการสรุปเนื้อหาเสริมไว้ให้ด้วยนะครับ ชุดนี้ครับถือว่าเป็นชุดที่คุ้มมากๆนะครับในการฝึกทำข้อสอบนะ แพ็คคู่ตรงนี้จะเป็นการเรียนผ่านกลุ่มลับ Facebook ครับ คอร์สเรียนสามารถเก็บไว้เรียนได้ตลอดนะครับ ไม่มีการหมดอายุคอร์สนะ เอกสารมีให้ดาวน์โหลดครับ ใครสนใจสามารถเข้ามาสมัครคอร์สได้ครับทาง Facebook Fanpage BioCover ครอบคลุมทุกอย่างในชีวะม.ปลาย หรือว่าทาง Line ID ครับ แอดมาที่ @biocover นะครับ สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ